Kill confirmed. We've pulled ahead. Weapons free. You are clear to engage.
เหรอ
ฮัลโหลดีครับ
ตีทำไร
เอ้ยทำไมผมเข้าเกมมาแล้วมันให้ผมสมัครไอดีใหม่วะพี่
เกมอะไรวะ
ซี โอ ดี เนี่ย
หืม ทำไมอ่ะ
มันบอกว่าให้ผมสมัคร Activision Account พอผมสมัครไปปุ๊บมันก็ค้าง
มันไม่ต้องสมัครก็ได้เปล่า
เออตอนแรกผมก็เล่นไม่ต้องสมัครเนี่ย ผมก็งง
One by.
แล้วนี่พอสมัครไปแล้วก็ ออกไม่ได้ขยับไม่ได้มันขึ้นหน้าจอเหมือนโหลดโหลดอยู่นั่น
Enemy sniper working.
ขาดเข้าไปเล่นด้วยซะหน่อย
เฮ้ยมันต้องเล่นได้ดิ
หรือว่าไอ้นี่วะพี่ หรือว่า store ผมมันแบบหมดเขตแล้ววะ
หืมเหรอ
ไม่รู้ <laughs> มันก็ไม่น่าจะเข้าได้ดิถ้ามันหมดเขตอะ
มัน มันต้อง มันต้องพร้อมกันนะ
E K I A.
ถ้าหมดมันต้องหมดด้วยกันดิ
เออไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วตอนนี้คือมันเล่นไม่ได้เลยเหรอหรือว่า
ลองปิด เปล่ามันก็มันก็คือ เหมือนเข้าหน้าจอสมัครแล้วเหมือนแบบ รอโหลด ว่ามันเสร็จอะ
อืม
แต่มันเป็นอย่างนี้มาประมาณห้านาทีอะ
He's down.
Spy plane available for tasking.
ลอง ดูใหม่
ลอง
บางทีมันช้าป่ะ
ลองปิดเปิดใหม่
Have eyes on C four. Enemy appears K I A. Sighting in.
โอ้โห ลองดูใหม่
เอ้าถ้าทีอย่างนี้ไม่ต้อง สมัครแล้ว
<coughs> มันน่าจะเออแหละมันบักบักป่ะ
อะไรวะ
Grenade.
เออเข้าได้แล้ว พี่เสร็จแล้วบอกแล้วกัน
ได้อินไว้มาเลยก็ได้
ไว้ไงวะ
Tagged him.
ผมไม่เห็นเอ๊ะอ๋อนี่ไง
อินไว้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะจบแล้วแหละ
They're gone.
ไอ้ Warzone นี่ก็คือโดดร่มเหมือนกันปะ
Warzone คืออันเดิมอะ
หรือไม่ใช่ อันเดิมคือ
คือเกมเดิมเลย Warzone คือแค่มันแบบสมมุติเราเล่น Warzone ใช่
โดดร่มอ่ะ
สมมติเราเล่น Warzone ใช่ป่ะมันก็จะเด้งไปเข้าเกม
อ๋อ
Warzone ไว้
เอาเหรอมันคือคนละเกมกันเหรอ
เออ มันคือเกมเดียวกันเลย คือแบบว่าไม่อัพแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่เอามาใส่ไว้
อืม
เป็นโหมดเหมือน Warzone มาคง
คือเปลี่ยนเนื้อเรื่องเฉย
ไม่เปลี่ยนนะ Warzone คืออันเดิมเลยอะ
ๆอ๋อ
แต่ว่าตัวเกมมันก็จะมีแคมเปญกับ multi ของมันไง แต่ Battle Royale ก็คือเกมเดียวกัน
อืม
Enemy spy plane inbound.
Done.
โอ้โห
ไอ้ motion blur ออก ปิดก่อน
ปิด motion blur เลย เราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ
พี่เอ็กไม่ได้ซื้อภาคที่แล้วอ่ะ
Contact down.
ไม่ได้ซื้อครับ
เหมือน หรือมันแจกปะ หรือไม่ได้แจก
อืม ไม่ได้แจกนะ
เนี่ยผมซื้อมาไม่มีใครเล่นเลย
Incoming frag grenade.
Black Ops ใช่ไหม
<laughs> แม่ภาคที่แล้วมันอะไรวะมัน
Modern วะ
Modern Warfare เออใช่
เออ
Killed him.
อันนี้คือมัน engine ใหม่เลยอะ
Grenade.
อืม
แต่ Warzone มันมันไม่ทำ ไม่ทำใหม่ จบแล้วอีกแป๊บนึง
Enemy throwing C four.
ได้ครับไม่รีบ
ชวนโอ๊ตดิโอ๊ตอยากเล่น
Field mic taken out.
อ้าวโหลดมายังไง
โหลดแล้วโหลดให้โอ๊ตเมื่อวานแล้ว
อ่ะชวน เดี๋ยวผมไว้ก่อน
Air Patrol standing by.
Hostile removed. Confirming man down. He's dead.
Attack helicopter available for tasking.
TACOM, commence attack chopper C A S.
Attack chopper established state and
Hostile spy plane established overhead.
your breakfast. Mover down.
Tango down.
They're gone. Hostile down.
โอ้โห
Hacksaw three one, M T L, midpoint check.
Victory's close. Make the C I A proud.
ต้องฟังเสียงเท้าอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่
พอตึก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 มาแล้ว
Winchester, Winchester, Hacksaw three one R T B.
Attaboy, Hacksaw three one.
E K I A.
Time's against us. Bring this home.
He's gone. Target drop.
ผมเห็นข้อดีเกมนี้อย่างเดียวเลยคือเสียบเสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นได้เลยไม่ต้องเซ็ต
เออมันยิงตรงเสียบตรงไหมฮะแต่มันจะเจอพวกพวกเดียวกันหรือเปล่า
อืม อืม crossplay ได้พวกเดียวกันด้วย
You made that look easy.
เย้ ชนะ แล้ว
Bravo Zulu.
สุด
They're done. Scour the area for intel.
ผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันเลยนะพี่หมายถึงว่า <laughs> เกมนี้ใช้จอยกับใช้เมาส์เนี่ยจังหวะยิงมันแบบใครใครเล็งได้ก่อนเนี่ย
ใครใช่ใช่ใช่ใครดักก่อน
<laughs> แป๊บเดียวตาย
ให้เหมือนดักตีหัว
เออ
แข่งกันดักตีหัว
มันไม่มีโอกาสแบบว่าหนึ่งหนึ่ง แลก ดวลปืนอะไรเงี้ยไม่มีอะ <laughs> วูบเดียวเลย
ยากยาก โอเค เดี๋ยวนะ